อ่ะขยับมาด้านนี้ดีกว่า
สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงบ้างชุดประจำชาติของอ่างทอง
ก็ มันตาชมากค่ะพี่แชมป์อยากให้ทุกคนรอชมเลยนะคะ มันอยู่ที่การ present ของเราด้วยแล้วชุดก็ส่งด้วย อยากให้ทุกคนติดตามมากๆเลยค่ะ
อืม
เป็นของดีอ่างทองนะคะ ถ้าใครอยากให้กำลังใจหรือว่า
ครับผม
อยากจะเข้ามาชมการประกวดเนี่ยก็ F มาได้เลยค่ะ สี่เก้าเก้า หรือว่าจะชวนพ่อแม่พี่น้องใครก็ตามมาดูด้วยนะคะ ก็มาเลยค่ะ สี่เก้าเก้า เท่ากับจำนวน อย่าลืมนะคะ โอนเลขบัญชีที่ปักหมุดเท่านั้นค่ะ เพราะว่าถ้าปักถ้าไปโอนบัญชีอื่นก็จะกลายเป็นมิจอีกเช่นเคยนะคะ
ใช่แล้วครับ
เป็นมิจฉาชีพนั่นเอง
ครับผม อันนี้ขอเป็นรอบชุดประจำชาติก่อนนะครับ พรุ่งนี้ สี่เก้าเก้า
ใช่
นะครับ ส่วนรอบของออนไลน์หมอลำเนี่ย
ค่ะ
เดี๋ยวไว้ก่อน
ใช่ เดี๋ยวไว้ก่อนเรามาเอารอบนี้กันก่อนนะคะทุกคนค่ะเพราะว่ารอบนี้ก็สนุกไม่แพ้กันเนาะพี่แชมป์ได้เห็นว่าคนไทยเนี่ยเขามีความคิดครีเอทีฟมากแค่ไหน
ครับผม ใช่แล้ว ครับผม ใช่แล้ว อืม
แล้วก็มาลุ้นกันค่ะว่าชุดไหนนะคะ จะได้เป็นชุดประจำชาติ ที่หนูดีหรือเปล่านะจะใส่ไปอินโดนะคะ
อ่า แน่นอนนะครับ มา ซี เอฟ ก็ได้ สี่เก้าเก้า มาดูหน้างานเลยที่โชว์ดีซี
ซี เอฟ ใช่มาดูหน้างานเลย รับรองว่าตาตาแตก
มาเริ่มรับบัตรได้ตั้งแต่บ่ายสามโมงพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะครับ
อ่า
กติกา ซี เอฟ แล้วโอนตามเลขบัญชีที่ปักหมุดนะครับ แล้วก็สามารถทางแอดมินได้เลยถ้าเกิดแอดมิน confirm แล้วพรุ่งนี้สามารถมารับบัตรหน้างานได้เลยนะครับ ตอนนี้ที่นั่งยังมีอยู่
รับรองว่า ใช่ มาเลยค่ะ ที่นั่งกว้าง แอร์เย็นฉ่ำ
ใช่
โชว์ดีโชว์เลิศมาเลยค่ะ
อ่ะ
รับรองว่าสนุกสะบัดเลย
โอเค ขอบคุณหนูดีนะคะ
ขอบคุณค่ะ